สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ผมเจมส์ผมจะมาพาเพื่อนๆทำรูปแบบการนำเสนอนะครับ เกี่ยวจาก InDesign นะครับ จาก Adobe InDesign นะครับ ก็จะเป็นอะไรให้เล่นสนุกๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือเวลาเราจะนำเสนอภาพนะครับ บางทีภาพมันอาจจะแบบจำนวนเยอะเกินไปนะครับ แต่เราต้องการนำเสนอให้ครบทุกภาพนะครับ เราก็เลยให้ผู้ใช้นะครับ คลิกเพื่อเลือกชมภาพทีละภาพนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเปิดโปรแกรมนะครับ Adobe InDesign นะครับ ขึ้นมานะครับสำหรับของผมจะเป็นเวอร์ชัน CS6 นะครับผม ก็คลิกที่ไฟล์ไปที่ New นะครับ Document นะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ตามความต้องการเลยนะครับผมจะเลือกตัวนี้เป็น Digital Publishing นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น A4 ก็ได้ เป็น iPad ก็ได้ iPhone ก็ได้นะครับผม หรือว่าเป็น Android นะครับสำหรับหน้าจอ 10 นิ้วก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเลือกว่าจะให้รูปแบบของงานเราเนี่ยอยู่ในแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ เราก็เซตผมจะตั้งค่าเป็น A4 นะครับ แนวนอนก็แล้วกันครับ กดตึ้งโอเคนะครับ เราก็จะได้ Area สำหรับทำงานเราขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องเรียกหน้าต่างขึ้นมานะครับผม สิ่งที่ต้องเรียกขึ้นมาก็คือหน้าต่างตัวนี้นะครับ คือ Object State นะครับผมสำหรับที่ใครที่ไม่มีนะครับ ไปที่ Windows ไปที่ Interactive แล้วก็เลื่อนมาที่ Object State นะครับ ก็จะเรียกออกมาให้นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือนี่นะครับ Button and Form นะครับผมตัวเนี้ยก็คือสำหรับสร้างปุ่มในการควบคุมนะครับ มันจะมีคำสั่งต่างๆให้เล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนสัก2รูปแบบนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องสร้าง Area นะครับผม วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือลากภาพเข้ามาเลยนะครับ นี่ผมจะลากภาพแรกเข้ามานะครับปึ๊บมันก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาให้เพื่อเราเลือก Area ที่เราจะวางภาพนะครับผมเลือกวางตรงนี้เลย นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็คลิกที่ภาพตรงนี้แล้วก็ไปเปิดที่หน้าต่าง Object State นะครับผม แล้วก็กดเป็นตัวนี้นะครับเป็น New Object นะครับปึ้ง มันจะมีขึ้นมา State มา 2 ตัวนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Layer ของ State ที่ 2 นะครับ แล้วก็ลากภาพที่ 2 ลงมา วาง อย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ New Object ใหม่ปึ๊บ ตั้งชื่อใหม่ เปลี่ยนเป็น State ที่ 3 นะครับ แล้วเราก็ไปที่ภาพลากเข้ามานะครับ เหมือนเดิมนะครับ วางทับอันเดิมปั๊บ นี่เราจะเห็นว่ามันจะมี stage ซ้อนกันอยู่ที่เดียวกันทั้งหมด 3 stage แล้วนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆนะครับ คลิก New State เปลี่ยนชื่อเพื่อความสะดวกในการจำนะครับ เป็น stage ที่ 4 แล้วก็ลากเข้ามาอีกปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่เราจะมีทั้งหมด 9 stage นะครับสำหรับของผม 9 stage ซึ่งแต่ละ stage ก็จะมีแยกรูปภาพแตกต่างกันไปนะครับ ต่อไปเราจะมาทำปุ่มในการคลิกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็ลากภาพเดิมเข้ามานะครับ แต่เราจะเป็นการลากเข้ามาพร้อมๆกัน เพื่อที่จะหาให้ได้ภาพนะครับ ที่มีขนาดเท่ากันนะครับดูนะครับ ลากเข้ามาพร้อมกันเลยเลือกทั้งหมด แล้วก็ลากเข้ามาปึ๊บแล้วก็คลิกสร้างเป็นช่องเล็กๆ อย่างนี้เลยนะครับ มันจะมีสเกลบอกนะครับ สังเกตดูนะครับ Adobe InDesign จะมีสเกลบอกขนาดนะครับ ว่ามันเท่ากันหรือไม่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ นี่เราก็ครบแล้ว จะสังเกตว่ามันไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ลากเพื่อให้มันมีขนาดตรงกัน ระยะห่างเท่ากันนะครับ ซึ่งก็จะมีสเกลบอกนะครับ จะสังเกตว่าจะมีสเกลขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ปุ่มคลิกมาแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะมาใส่ ฟังก์ชันในการ เลือก ภาพของปุ่มแต่ละตัวนะครับ แต่ละภาพนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ button and form นะครับ คือตัวนี้ เปิดขึ้นมาค้างไว้เลยครับ แล้วก็ไปคลิกที่ตัวแรกตัวนี้นะครับ นี่อันแรกปึ๊บ เราก็จะไปคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ คลิก ก็จะมีคำสั่งหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่เราจะเอาให้ตรง state ก็คือ นี่เราจะมาเลือกตัวที่ go to state นะครับ ตรงนี้ คลิกเลยนะครับ พอคลิกตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มาเลือก state ที่ จะให้ปุ่มตัวนี้โชว์ภาพนะครับ นี่ครับมันจะมี state โชว์อยู่ทั้งหมดครับ คลิกที่ช่อง state นะครับ คือถ้าภาพนี้ตรงกับ state ที่ 1 แล้วก็คลิกตัวนี้เป็น state ที่ 1 นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็คลิกอันต่อไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ go to state ตัวนี้เลือกเป็น state ที่ 2 นะครับ คลิกอันต่อไปนะครับ go to state นะครับ ตัวนี้เลือกเป็น state ที่ 3 แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำจนเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับ ก็คือมันจะเรียงตัวนะครับ ก็คือเป็น state ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ state ที่ 9 นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็ลอง run ดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ลองดูนะครับ ปึ๊บ ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ export ออกมาเลยนะครับ โดยคลิกไปที่ไฟล์นะครับ export นะครับ ไปที่ PDF Interactive นะครับปึ๊บหรือว่าจะเป็น นี่นะครับ เป็นนามสกุลเป็น SWF หรือว่าเป็นไฟล์ของ Flash Player นะครับ ก็ได้นะครับ ปึ๊บอันนี้เลือกเป็น Interactive ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูเราเป็นไฟล์ SWF นะครับ ลองดูนะครับ นะอันนี้ไม่ได้นะครับ หน้าแตกเลย <laughs> นะครับ เราก็ export เป็นไฟล์ SWF นะครับ โอเคกว่านะครับนี่ผมไม่รู้ผมพลาดตรงไหนไปนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยครับ พอทำอย่างนี้แล้วนะครับ ผมจะมานำเสนออีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นการทำในรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ แต่เป็นการคลิกที่ปุ่มเดียว มันจะเลื่อนให้เลยนะครับ ก็คือคล้ายๆกับแบบ next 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 หรือว่า previous ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ทำวิธีคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ตรงนี้ ส่วนของข้างล่างตรงนี้ เราก็ลบออกไปเลยปึ๊บแต่เราจะใช้ปุ่มแทนนะครับ ผมจะสร้างปุ่มนะครับ สามเหลี่ยมปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับ นี่ ก็คือปุ่ม next แล้วก็ปุ่ม previous นะครับ ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนะครับ คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ button and form เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็คลิกที่บวก ตัวนี้นะครับผม เราก็เลือกไปที่ go to next state นะครับ คือตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเราก็เลือกเป็น go to previous state นะครับ เรามาดูการทำงานของมันเลยนะครับปึ๊บ เนี่ย มันจะไม่สามารถเลือกข้ามได้นะครับ อย่างนี้นะครับผม การ export ก็คล้ายๆกันนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับ Adobe InDesign นะครับ คือเราต้องทำความเข้าใจกับเครื่องมือต่างๆ แล้วก็คำสั่งต่างๆนะครับ ซึ่งในตระกูล Adobe ทุกตัวนะครับ จะมีรูปแบบการทำงานคล้ายๆกันนะครับ อยู่ที่ว่าจุดประสงค์ของแต่ละโปรแกรมเราจะใช้ในการทำอะไร เช่น Adobe ID ตัวนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ในการสร้างวัสดุสิ่งพิมพ์ซะส่วนมากนะครับผม ส่วนพวก e-book พวกนี้เขาจะใช้โปรแกรม Adobe Flash นะครับ Adobe Flash Professional ซึ่งแต่ก่อนเป็นของค่าย Macromedia นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็จบไว้แค่นี้ เดี๋ยววันหลังมีอะไรสนุกสนุกดีๆ จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับผม วันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ